สำหรับ นักกีฬาคนพิการก็คือ เราอยากให้ ประชาชนชาวไทยได้รับทราบว่าเราก็คือหนึ่งใน นักกีฬาคนพิการที่ ทำผลงานได้ค่อนข้างดี อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนพิการเพื่อ พัฒนาร่างกายให้ดีขึ้น มี สิทธิอะไรก็อยากให้ฝากให้กับ ประชาชนชาวไทยได้ มองพวกเรา ในฐานะนักกีฬาทีมชาติ เพราะว่าบางอย่างเราก็อาจจะถูกมองข้ามไปครับ เรื่องการสนับสนุนเรื่องการ งบประมาณบางอย่างก็อาจจะถูกตัดบ้างอะไรบ้างครับ เพราะเราก็คือคนที่ ติดธงชาติไทยเหมือน พี่ๆน้องๆคนปกติทั่วๆไปนะครับ